สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพฤหัสเดินถอยหลัง โคจรวิปริตในวันที่ 3 ตุลาคม 2567 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 จะอยู่ตรงนี้ไป 4 เดือนเศษในภพเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ จะส่งแรงกระเพื่อมถึงคุณอย่างไรบ้างใน ช่วงที่ดาวเดินแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไพ่นะคะ การดูเป็นการดูโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาและราศีแต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลัก การทำนาย วันนี้จะใช้ไพ่ Tarot แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ แต่ว่าจะใช้ไพ่ Tarot เป็นหลักในการตีความนะคะ ขออนุญาตชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในการทำนายดวง ขออนุญาตเลือกไพ่10ใบนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ดวงของคุณเป็นอย่างไรในช่วงที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง เดินโคจรวิปริตในช่วงนี้ Ten House Ten House บ้านหลังที่ 10 บ้านหลังที่ 10 ของชาวลัคนาราศีมังกร คือ ภพเรือนกัมมะ ภพเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีมังกร มีดาวอาทิตย์เข้ามาอยู่ในภพเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เป็นช่วงที่มีในเรื่องของ การงานที่รุ่งเรือง การงานที่เป็นช่วงดวงเปิดฟ้าเปิด เพราะว่าดาวอาทิตย์ก็หมายถึงในเรื่องของอำนาจบารมี ในเรื่องของ ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แล้วก็ ดาวอาทิตย์ยังมาจากภพเรือนมรณะด้วย อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไกล ด้วยการทำงาน ด้วยการไปดีลงาน ติดต่อประสานงานก็ได้ หรือมีช่วง มันเป็นช่วงที่คุณจะได้เดินทางในเรื่องของ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ เป็นช่วงที่ต้องเดินทางไกลก็ได้บางคนท่าน วีนัสในเรื่องของความรัก ดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ตอนนี้อยู่ในภพเรือนกัมมะ เดี๋ยวก็จะเดินเป็นลาภะ ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรด้วย ก็เป็นช่วงที่ ดาวพระศุกร์ให้ ความสุข เพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นเกษตราธิบดีด้วย อยู่ในภพเรือนราศีตุล แล้วก็ เดี๋ยวก็จะ ย้ายไปภพเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีมังกรด้วย มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคลาภในเรื่องของโอกาสการทำงาน โอกาสสร้างตัวของคุณในเรื่องของงาน งานกำลังปังกำลังเฮงมากๆ ช่วงนี้อาจจะมีคู่ค้าคู่ขายที่ดีๆเข้ามา support คุณ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนของกัมมะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ตอนนี้โคจรอยู่ในภพ เรือนกัมมะเป็นเกษตราธิบดีให้ชาวลัคนาราศีมังกร เป็นช่วงที่การงานของคุณจะโดดเด่นมีการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ แล้วเฮงแล้วปัง เป็นช่วงที่เดี๋ยว ความปังนั้นจะเพิ่มมากขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ดาวพระศุกร์ยังจะย้ายไปอยู่ในภพราภะ แล้วก็จะดีขึ้นอีกก็เพราะว่ามันมีดาวที่ร่วมด้วยอยู่หลายๆดวง มีดาวพระพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารการติดต่อการเจรจา แล้วยังร่วมกับดาวพระเกตที่ส่งเสริมในเรื่องของการกระตุ้น การสื่อสารการเดินทางไกลหรืองานเกี่ยวกับไอเดียใหม่ๆ มันจะ ผุดขึ้นมา มันจะบังเกิดและทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ไม่ยากด้วย เป็นช่วงที่คุณจะโดดเด่นมากๆนะคะ เดี๋ยวช่วงกลางเดือนนะคะ ดาวศุกร์จะเข้าในภพเรือนลาภะ โชคลาภเงินทอง โอกาสดีๆ ความสำเร็จในเรื่องของการดีลงาน การติดต่อประสานงาน การได้ร่วม ลงทุนร่วมกิจการอะไรประมาณนี้มันจะเกิดขึ้น แล้วก็จะ เกิด การตกลงงานที่ทำให้ มีเกณฑ์การลงมือทำอะไรประมาณนี้ แล้วก็ การเริ่มต้นอะไรของคุณมันจะมีในเรื่องของโอกาสดีๆที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นให้คุณนะคะ เป็นการเริ่มต้นแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันนะคะ ยูเรนัส ดาวมฤตยู ดาวมฤตยูก็ยังเดินถอยหลัง ในช่วงนี้เหมือนกันนะคะ เดินควบคู่กับ ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง เป็นช่วงที่มีการเริ่มต้น ที่ดี มีเกณฑ์ที่ จะ ปุ๊บปั๊บรักโชคหรือปุ๊บปั๊บเกิด แรงผลักดัน บางคนบางท่านแบบว่าทำสายงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ หรืองานคุณมันจะโดดเด่นปุ๊บปั๊บรับโชคอะไรประมาณนี้ มีเกณฑ์ที่มันจะประสบความสำเร็จชั่วข้ามคืนก็ได้ เหมือนกับบางคนบางท่านถ้าทำในเรื่องของออนไลน์ก็มีเกณฑ์ที่แบบว่าจะ คลิปไวรัลคลิปเด่นดัง ถูกโปรโมทในผลงานแล้วก็เหมือนกับดังชั่วข้ามคืนอะไรประมาณนี้ มันจะมีความสุขความเจริญหรือไม่ก็โอกาสดีๆที่มันจะวิ่งเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็มีความยุ่งยากเข้ามาจะมีปัญหา กับการเริ่มต้นด้วยนะคะ ปัญหาในเรื่องของความยุ่งยากเกี่ยวกับคนก็ได้ หรือ ความเครียดในเรื่องของงานเพิ่มขึ้น งานของคุณอาจจะมีมากกว่าเดิม หรือไม่ก็อาจจะเป็นงานเกี่ยวกับในเรื่องของงาน เร่งด่วน งานที่จะบางคนบางท่านก็เป็นการแก้ไข ในเรื่องของงานก็ได้ อาจจะมีงานที่จะต้องแก้ไขหรือเป็นงานเก่าๆที่ นำมาแก้ไขใหม่แล้วก็เฮงปังก็ได้เป็นช่วงที่คุณจะได้รับการยอมรับผลงานโดดเด่นมากๆ บางคนบางท่านก็ได้จบงานเก่าๆ แล้วก็เริ่มต้นงานใหม่ที่ทำให้คุณปังที่ทำให้คุณเฮง แต่ช่วงแรกอาจจะมีในเรื่องของความเครียดหรือมีคนเข้ามาบั่นทอนในเรื่องของงาน งานมีเกณฑ์ที่จะได้ ต้องนำกลับมาแก้ไขหรือก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารอะไรไปประมาณนี้เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ระวังในเรื่องของการแก้ไขปัญหา หรือช่วงที่คุณอาจจะต้องมีความเครียดในเรื่องของการปะทะก็ได้ เพราะมันมีเกณฑ์ที่งานของคุณจะเจอคนที่ มากหน้าหลายตา เจอ เพื่อนร่วมงานกลุ่มใหม่ๆ งานมีเกณฑ์ที่จะวุ่นวาย มีปัญหาเข้ามา อย่างหลากหลายด้วยเหมือนกัน แต่คุณจะทำได้สำเร็จนะคะ คุณมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ มีแบ็คดี อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูต่อ กับไพ่ Tarot ในเรื่องของงาน งานของคุณเป็นอย่างไรอีกคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงที่ดาวพฤหัสเดิน โคจรวิปริตเดินถอยหลัง ส่งผลกระแรงกระเพื่อมถึงคุณอย่างไร การเริ่มต้นงานใหม่ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในเรื่องของงานเกิดขึ้น งานเกี่ยวกับความสวยความงาม งานเกี่ยวกับเบื้องหลังก็ดีค่ะ เป็นงานเกี่ยวกับ บางคนท่านก็อาจจะ ทำให้ตัวเองโดดเด่นโด่งดังได้เลย เพราะว่า High Priestess หมายถึง การเป็นเจ้าแม่อาร์ตอะค่ะ มีเกณฑ์ที่งานเกี่ยวกับด้านความสวยความงาม งานที่เป็นเบื้องหลังหรืองานที่คุณกำลังทำอยู่ก็ได้บางคนบางท่านมีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นโด่งดัง เป็นงานใหม่ๆก็ได้ หรือไม่ก็หัวคิดในเรื่องของการงานของคุณรุ่งมากๆ ตอนนี้คือ มีไหวพริบมีหัวคิด เขาเรียกว่าอะไรอะ ผลิตผลงานได้ดีอะค่ะ สามารถที่จะดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้แบบ โดดเด่นมากๆ เป็นช่วงที่งานปังค่ะ เด็กถือดาบ มั่นใจ ลงมือทำ เฮงปังแน่นอนงานของคุณ 10 ดาบจบปัญหาเดิมๆ ปัญหาของความ วุ่นวาย ปัญหาของการ toxic ปัญหาของการโดนนินทา หรือ อะไรที่มันเป็นปัญหาในที่ทำงานนะคะ การโดนนินทา การถูก discredit การถูก copy หรือ ผลงานถูก ผลงานถูกซ่อนก็ได้บางคนบางท่านอาจจะแบบเจอการขัดแข้งขัดขา พยายามทำทุกอย่างให้งานของคุณไปต่อไม่ได้ มีเกณฑ์ที่ปัญหาจะจบ จบกับคน จบกับงาน จบกับภาวะของความติดขัดในเรื่องของงาน หรือคุณได้สร้างโอกาสของคุณให้มีแรงผลักดันกับการที่ ถูกโดนบั่นทอน ถูกนินทา คุณพยายาม active ตัวเองให้งานของคุณผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็เกิด ความปัง เกิด passion ใหม่ๆ ที่เหมือนคุณเป็นคนที่คิดอะไรและล้ำกว่าผู้อื่นนะคะ ไม่มีใครที่จะสามารถทำอะไรคุณได้ในช่วงนี้ ความสำเร็จกำลังมาเข้ามาเรื่อยๆในดวงชะตาของคุณ แล้วก็ทำให้ตัวเองเกิด แรงผลักดันกับคำดูถูก คำนินทา คำว่าร้ายต่างๆ ตอนนี้ชีวิตของคุณ มีการเปลี่ยนแปลงแบบ ไม่เหมือนเดิมอ่ะ เป็นหนึ่งเหรียญนะคะ โดดเด่น สายงานดีมาก แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของกิจการงานเข้ามาอีก คุณจะเป็นที่รู้จักในสายงานของคุณนะคะ งานของคุณราบรื่นดีได้รับการ สนับสนุนจากผู้ใหญ่ แล้วก็มีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลอง บางคนท่านก็ได้ ดีลงานปิดจ็อบปิดดีลได้ หรือไม่ก็ได้ยอดได้เป้าในการทำงาน ในการค้าขายหรือ ยอดจาก การสั่งซื้ออะไรประมาณนี้มันเกินยอดเกินเป้าที่คุณตั้งไว้ก็ได้มีเกณฑ์จะได้เฉลิมฉลอง มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางบางคนท่านอาจจะเดินทางด้วยเรื่องของงาน หรือเดินทางเพื่อปลดปล่อยความเครียดของตัวเองก็ได้ ตอนนี้เฮงปังมาก งานเยอะมาก แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องขยันมากๆด้วย Queen of Wands นะคะ ใช้ความรู้รอบตัวความเก่ง ดึง passion ของตัวเอง ดึงศักยภาพของตัวเองมาใช้ได้อย่างเต็มที่ ตอนนี้คุณประสบความสำเร็จไปแล้วไพ่เขาออกมาแบบนี้ คุณจะมีความรู้สึกสบายใจอะค่ะ จากความกดดันก่อนหน้านี้ ตอนนี้คุณประสบความสำเร็จไประยะ ครึ่งหนึ่งแล้วอะ อีกครึ่งหนึ่งคุณต้องลงมือทำ คุณจะได้รับการช่วยเหลือบางคนท่านอาจจะถึงเวลาก็ได้ จากการพยายามของคุณที่ทำอะไรในเรื่องของกิจการงาน ความพยายามของคุณตอนนี้มันส่งผล เป็นจังหวะดีที่บางคนบางท่านอาจจะอยากทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง อยากจะออกมาเป็นกิจการงานของตัวเอง หรืออาจจะทำงานที่สองอะไรประมาณนี้มันมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ แรกๆอาจจะมีอุปสรรคบ้างกับการโดนนินทาการโดนดูถูกอะไรประมาณนี้ แต่ สิ่งพวกนี้คุณจะเอาชนะกับ คำพูดพวกนี้ได้ เพราะว่า คุณ คุณแบบว่าใช้ศักยภาพของตัวเองเนาะตอนนี้ดูโดดเด่นมากๆดูมีออร่ามีความโดดเด่น เหมือนกับ ให้เขาเห็นนะเหมือนตัวตนของคุณทำให้คนอื่นเห็นได้ว่าคุณ มีศักยภาพเพียงพอที่คุณจะทำสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบได้แล้วก็ ทำออกมาได้ดีเป็นช่วงที่คุณแบบสมหวังสมความปรารถนามีโอกาสใหม่ๆที่ ผู้ใหญ่หยิบยื่นเข้ามาให้คุณอีกนะคะแล้วก็ มีเกณฑ์ที่คุณจะทำได้สำเร็จอีกเหมือนกัน The Fool ค่ะได้ปลดปล่อยได้เดินทางได้ท่องเที่ยว แล้วก็อยู่ใน energy ของความสุขนะคะตอนนี้เหมือนถูกปลดปล่อยเนาะอาจจะกดดันตัวเองมาก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งแล้วในเรื่องของ กิจการงานหรือปัญหาที่มันคาราคาซังหรือปัญหาที่มัน ไม่จบอ่ะ ตอนนี้เหมือนคุณเคลียร์ทุกอย่างได้การงานดีขึ้นมากๆค่ะมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆและทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในช่วงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเงินกันนะคะการเงินของคุณเป็นอย่างไร การเงินของคุณ3ดาบ มีเกณฑ์ที่จะเสียเงิน เสียเงินไปกับอะไร โอ้เสียเงินไปกับเรื่องของความสวยความงาม แต่ว่าก็จะมีความสุขเหมือนคุณ ปนเปื้อตัวเองเนาะก่อนหน้านี้อาจจะเครียดอาจจะยุ่งไม่ได้พักผ่อนเลยเป็นช่วงที่คุณ ระบายความเครียดด้วยการซื้อของที่อยากได้ซื้อของสวยความของงามหรือบางคนบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะ เขาเรียกอะไรทำศัลยกรรม ผ่าตัดเล็กๆทำศัลยกรรมให้กับตัวเองเพิ่มความสวยความหล่อเป็นช่วงที่คุณเป็นที่รู้จักอะค่ะความโดดเด่นโด่งดังของคุณบางคนบางท่านอาจจะทำงานอินฟลูเอนเซอร์หรือทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของที่จะเจอคนหมู่มากมีเกณฑ์ที่คุณจะสวยขึ้นหล่อขึ้นแล้วก็งานของคุณออกมาได้ดีการเงินก็เลยดีขึ้นเป็นตามลำดับเนาะ แล้วก็โอกาสใหม่ๆในเรื่องของการเงินมีเข้ามานะคะบางคนบางท่านก็อาจจะได้เงินเก่าๆเงิน ที่ อาจจะลืมไปแล้วให้คนอื่นยืมไปมีเกณฑ์ที่จะได้คืนหรือมีเกณฑ์ที่คุณจะขายของเก่าของที่ เก็บไว้มานาน หรือบางคนบางท่านอาจจะได้ซื้อก็ได้ได้ซื้อได้ขายมีเกณฑ์ที่จะ ซื้อของเก่าหรือขายของเก่าก็ได้การเงินดีมากๆค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้รายได้เข้ามา แล้วก็การค้าการขายการเจรจาต่อรองกับเรื่องของงาน โดดเด่นมากๆได้เงินมาจากการงานที่หนักมากของคุณ มีโอกาสได้ งานล็อตใหญ่ๆเข้ามาทำให้การเงินฟื้นตัวนะคะได้เก็บเงินเก็บทอง แต่ก็ระวังในเรื่องของการจ่าย อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากที่เราจ่ายอยู่แล้ว มีเกณฑ์ที่คุณจะเสียเงินเพิ่ม มันมีโอกาสที่คุณจะต้อง balance รายรับรายจ่ายให้ดีๆ มีเกณฑ์ที่คุณจะเสียเงินเยอะ บางคนท่านอาจจะเสียเงินกับครอบครัว บางคนท่านอาจจะเสียเงินกับ การสนองความอยากของตัวเองอยากได้โน่นได้นี่ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินดีมากๆ การเงินมาจากการงานซะส่วนใหญ่นะคะ ลงมือทำการเงินจะฟื้นตัวขึ้นมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เดี๋ยวเรามาดูกันใน ส่วนของความรักนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลังอยู่ในภพเรือนปุตตะจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรคะ The situation will improve. At your angel. Let's go. Within the next few months. ภายในไม่กี่เดือนข้างหน้า เหมือนไพ่ออกมาบอกว่าในเรื่องของความรัก คุณมีโอกาสที่จะ สถานการณ์ความรักจะดีขึ้นสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีในช่วงนี้เนาะ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้อง เดินหน้าต่อ ถ้าบางคนท่านเจอทางตันหรือเกิดความสับสนในเรื่องของการที่จะไปต่อหรือพอที่มันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้อง ถึงทางแยกในเรื่องของความรักก็ได้ บางคนท่านเจอทางตันไม่มีทางออก คุณต้องเชื่อในจิตวิญญาณของตัวเอง เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเชื่อในวาสนาของตัวเองว่าคุณจะต้องมีความรักที่ดีกว่านี้ ถ้าบางคนบางท่านเจอบททดสอบที่หนักมากๆ คุณจะต้อง move on ถ้าการที่คุณไม่เปลี่ยนแปลงใดๆ คุณก็จะเจอแต่ความทุกข์ที่มันยังจมอยู่ตรงนั้น ถ้ามีปัญหาหนักมากๆ ขอให้คุณถอยหลังออกมาสักก้าวนึง แล้วมองดูว่าสถานการณ์ความรักของคุณมันเป็นยังไง สมควรที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ใจคุณอยู่ตรงไหน แล้วใจเขาอยู่ตรงไหน คุณจะต้องประเมินสถานการณ์นะคะมันมีเกณฑ์ที่ถ้าบางคนท่านมีความ toxic มากๆ หรือ ยังไม่อยากจะ move on คุณก็อาจจะต้องผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปก่อน เพราะมันมีเกณฑ์ที่ภายในไม่กี่เดือนข้างหน้าความรักจะดีขึ้น แต่ถ้าบางคนท่านบอกว่าไปไม่ไหวแล้ว พอแล้ว อยากยุติความสัมพันธ์ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะ มีความรักดีๆเข้ามา หลังจากนี้ถ้าคุณ move on แล้ว ขอให้คุณถามใจตัวเอง มีเกณฑ์ที่แบบบางคนบางท่าน รู้สึกได้ด้วยตัวเองอะค่ะ ว่า ตัวเองพอได้แค่ไหน ถึงจุดไหนที่เรียกว่าพออะไรประมาณนี้มันมีเกณฑ์ที่ว่า สถานการณ์ชีวิตของคุณหรือความรักของคุณมันจะดีขึ้นกว่านี้ขอให้คุณเชื่อในศักยภาพของตัวเองหรือเชื่อในสัมผัสของตัวเองอะ มันมีเกณฑ์ที่ความรักจะดีขึ้นกับสำหรับบางคนบางคู่ที่ไม่มีปัญหาใดๆเลยมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ในสิ่งที่หวังภายในไม่กี่เดือนข้างหน้าอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างมาเซอร์ไพรส์อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักมีเกณฑ์ที่ ความรักจะยืดยาวความรักจะไปต่อแบบสวยงาม สถานการณ์ความรักคลุมเครือก็จะดีขึ้น คุณต้องถามใจตัวเองอะว่าคุณ แค่ไหนถึงจะเรียกว่าที่สุดของคุณเพราะที่สุดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะถ้าเจอทางตันเจอบททดสอบที่มันหนักมากๆถ้าคุณคิดว่าไม่โอเคไปต่อไม่ได้ก็มีเกณฑ์ที่ความรักดีๆรอคุณอยู่ ถ้าบางคนท่านอย่างที่บอกว่าถ้า ยังรับไหวยังรักมากๆแล้วก็เขาก็ยัง support ดีอยู่ไม่ได้มีปัญหาบกพร่องใดๆแต่แค่มีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ยังเคลียร์ไม่ได้ก็มันมีโอกาสที่ถ้าคุณผ่านช่วงนี้ไปได้คุณจะได้เจอกับความรักที่สถานการณ์ที่ มันจะดีขึ้นกว่านี้แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวัง ภายในไม่กี่เดือนข้างหน้าอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะในเรื่องของความรักเดี๋ยวเรามาดูใน ไพ่สำรับนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง พระศิวลี ได้ลาภรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินปราศจากโรคภัยบางคนบางท่านถ้าเจอปัญหาในเรื่องของสุขภาพคุณจะสุขภาพดีขึ้นการเงินดีขึ้นได้ลาภรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินมีโอกาสที่จะเจอกับความสุขในเรื่องของการเงินนะคะผ่านพ้น วิกฤตในเรื่องของการเงินได้เศรษฐีนวโกฏโอ้ไพ่ของความร่ำรวยการมีเงินทอง บางคนบางท่านอาจจะได้มีการเดินทางทำบุญ ไหว้พระขอพร ขอพรจากองค์ท่านก็ได้ค่ะเศรษฐีนวโกฏมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สมบัติได้ความมั่งคั่งร่ำรวยในช่วงนี้ ลาภผลมีเข้ามานะคะในเรื่องของการเงินพระแม่ลักษมีความมั่นคงความเจริญเฟื่องฟูประทานโชคลาภการเงินดีขึ้นเรื่อยๆค่ะไพ่สามใบนี้บ่งบอกถึงการเงินกำลังฟื้นตัวมีโชคมีลาภเข้ามาบางคนบางท่าน โอกาสในเรื่องของ เจ็บไข้ได้ป่วยมีโอกาสจะทุเลาหรือไม่ก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเลยก็ได้อาจจะหายก็ได้ ใครที่ บูชาพระแม่ลักษมีมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะได้โชคลาภเงินทอง พระแม่โพธิ์ศพมีอยู่มีกินความสมบูรณ์พูนสุขข้าวปลาอาหาร พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมเมตตากรุณาอ่อนโยนความรักบริสุทธิ์ปัดเป่าความทุกข์ ใครที่รอความหวังหรืออยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ขอคุณจะได้ตามที่ขอความสุขความสำเร็จในเรื่องของกิจการงานกำลังเฟื่องฟู การเงินดีขึ้นมากๆค่ะข้าวปลาอาหารกินดีอยู่ดีอุดมสมบูรณ์มีคนมาคอย support ในเรื่องของการเงินหรือบางคนท่านผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือได้รับความเมตตากรุณาจากผู้ใหญ่จาก คนที่เอ็นดูคุณก็ได้มีเกณฑ์ที่ความทุกข์ของคุณจะทุเลาไม่ว่าความทุกข์ด้านไหนๆก็แล้วแต่คุณจะได้รับความเมตตากรุณาจาก คนที่ช่วยเหลือคุณได้ก่อนหน้านี้ถ้าเคยมีใครช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานการเงินมีเกณฑ์ที่เขาจะกลับเข้ามาช่วยเหลือคุณได้อีกนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินที่ดีมากๆกินดีอยู่ดีอิ่มหนำสำราญ ค้าขายกิจการใดๆก็แล้วแต่เฮงปังมากลูกค้าลูกขายเข้ามา support ได้ดี ยังไงก็รวยค่ะ เพราะเศรษฐีนวโกฏขึ้นมาขนาดนี้พระแม่ลักษมีขึ้นมาประทานโชคลาภอย่างเงี้ยแล้วก็พระแม่โพสพให้คุณมีอยู่มีกินข้าวปลาอุดมสมบูรณ์ พระแม่กวนอิมยังให้ความเมตตากรุณาหมายถึงผู้ใหญ่ให้การเมตตากรุณาด้วยไพ่ของโชคลาภเงินทองเข้ามาถึง4ใบ มีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ขอหรือ โชคลาภเงินทองกำลังทับตัวโอกาสดีๆกำลังเข้ามาค่ะขอให้คุณ เชื่อในสิ่งที่คุณ กำลังทำอยู่มันจะประสบความสำเร็จแล้วก็อย่าท้ออย่าถอยอุปสรรคมีเข้ามาเพื่อที่จะให้คุณพัฒนาตัวเองหรือไม่ก็ให้คุณรู้จักการแก้ไขปัญหารู้จักการรับมือจะมีสิ่งดีๆทำให้คุณใจฟูขึ้นนะคะบางคนบางท่านอาจจะ เสียบางสิ่งบางอย่างแต่ก็จะได้รับ การทดแทนจากบางสิ่งบางอย่าง ไม่มีใครที่จะเสียอะไรไปซะทั้งหมดบางคนเสียเงินไปแต่ได้มิตรภาพดีๆกลับมารู้ใจคนรู้สถานการณ์ของ คนที่อยู่รอบตัวว่าคิดกับคุณยังไงรู้สึกกับคุณยังไง ตอนที่คุณคับขันจริงๆมีใครช่วยคุณบ้างอะไรประมาณนี้มันมีเกณฑ์ที่แบบคุณจะรู้ใจคนจะรู้จัก พัฒนาตัวเองอาจจะรู้จัก ที่จะอยู่กับสถานการณ์แบบไหนแล้วทำตัวแบบไหนอะไรประมาณนี้ หมอหนิงก็แถออกไปซะยาวเลย มันก็เป็นเหตุผลของคนทั่วๆไปเนาะที่ต้องได้เจออะไรแบบนี้ถ้าไม่เจอกับตัวพูดไปก็ไม่เข้าใจ บางคนบางท่านก็บอกว่าเจอมาหมดแล้วที่หมอหนิงพูดเจอความบั่นทอนเจอการถูกเอารัดเอาเปรียบ เจอคนที่แบบว่า น้ำใส พูดจาใสๆหัวใจเชือดคออะไรประมาณนี้เจอมาหมดทุกอย่างแล้วเนาะแต่ต่อจากเนี้ยเหมือนคุณจะเก่งขึ้นรู้จักคบคนแล้วก็ ทำให้ตัวเอง มีความสุขขึ้นรู้จักที่จะห่างๆจากใครตัดใครออกจากชีวิตอะไรประมาณนี้ คุณจะมีความสุขขึ้นมากๆเลย กับการที่คุณตื่นรู้นี่แหละ ที่เขาใช้คำว่าตื่นรู้ตื่นรู้ทุกๆเรื่องทำให้ตัวเอง ให้ตัวเอง รู้สึกผ่อนคลายเพราะว่าเรารู้แล้วว่าอะไรมันจะเกิด ก็ประมาณนี้ความสุขกำลังเข้ามานะคะ คุณโตแล้ว <laughs> คุณตื่นรู้จากการใช้ชีวิตแล้วค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิงหรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิงหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ